เสียงความหวาดกลัวในน้ำเสียงของนักบินผู้ช่วยซูซานคาตาวานชัดเจน อย่างไม่ต้องสงสัยเพียง 2 วินาที หลังจากเครื่องยกตัวขึ้นความสงบในห้องนักบินก็สลายกลายเป็นฝันร้าย ถึงชีวิตกัปตันมานิตชากยา ดึงคันบังคับ ขึ้นแรงเกินไป
Engine instruments are failing. I'm getting nothing.
จนจมูกของ CRJ200 พุ่งเชิดขึ้นสู่ท้องฟ้าในอัตราที่อันตรายความเร็วอากาศต่ำจนน่ากังวลแต่มุมเชิดสูงเกินขีดจำกัดเครื่องบินกำลังเข้าสู่ภาวะ
We're descending. Pull up.
stall ปีกขวาสูญเสียแรงยก และเครื่องเอียงหมุนไปทางขวาอย่างรุนแรง กัปตันชากยาพยายามหัก
Losing energy, max power.
Bows is still sluggish.
ควบคุมกลับไปทางซ้าย อย่างสิ้นหวัง
Bank left, altitude.
แต่การแก้ไขที่มากเกินไปทำให้เครื่องเอียงซ้ายถึง 55 องศาบนพื้นดินผู้เห็นเหตุการณ์มอง ด้วยความสยดสยอง ขณะที่เครื่องบินโดยสารลำเล็กโคลงเคลง ราวกับนกบาดเจ็บพื้นดินอยู่ห่างเพียง 100 ฟุตแรงโน้มถ่วงกำลังทวงคืนคันบังคับ พุ่งไปข้างหน้าอย่างฉับพลัน ระบบ stick pusher ทำงานแล้ว แต่เวลาหมดลง 24 กรกฎาคม 2024 ท่าอากาศยานนานาชาติทรีบูวัน ในกรุงกาฐมาณฑุคึกคักภายใต้ท้องฟ้ายามเช้า ที่ชื้นบนลานจอดมีเครื่อง Bombardier CRJ200 อายุ 21 ปีหมายเลขทะเบียน 9 NM1 นี้ไม่ใช่เที่ยวบินผู้โดยสารตามตารางบิน แต่เป็นเที่ยวบินเฟอร์รี่ เครื่องลำนี้ถูกจอดทิ้งไว้ 34 วันรอการซ่อมบำรุงล้อหลัก และตอนนี้ต้องบิน ย้ายไปปาริการาเพื่อทำการตรวจเช็คใหญ่ ในห้องนักบินคือทีมงานที่มีประสบการณ์สูง แต่เต็มไปด้วยความกดดันกัปตันมานิชชายา หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการของสายการบิน มีชั่วโมงบินกับ CRJ เกือบ 5,000 ชั่วโมงข้างเขาคือนักบิน ผู้ช่วยวัย 26 ปีซูซานคาตาวาน ผู้กำลังเผชิญภาระหนี้สินจากการฝึกบินที่ทำให้เข้ามาถึงตำแหน่งนี้ ตามกฎแล้วเที่ยวบินเฟอร์รี่ควรมีเพียงลูกเรือที่จำเป็น เท่านั้นแต่สายการบินซา
Flaps set, ready for takeoff.
ร่ากำลัง
Checklist complete, runways ours.
เผชิญปัญหาการเงินอย่างหนัก
Thrust set, let's go.
เพื่อ ประหยัดค่าใช้
V1, rotate.
จ่ายพวกเขาบรรทุกผู้โดยสาร
Positive rate.
17 คนส่วนใหญ่เป็นเจ้าหน้าที่เทคนิค และผู้บริหารของบริษัทยิ่งไปกว่านั้นห้องโดยสารยังเต็มไปด้วยสัมภาระที่ไม่ได้ยึดตรึงกล่องเครื่องมือถังน้ำมันเครื่อง และของเหลวไฮดรอลิกที่ติดไฟได้วางอยู่บน ที่นั่งผู้โดยสารโดยไม่มีการควบคุม บนกระดาษนี่คือการบินย้ายเครื่องตามปกติ แต่ในความเป็นจริงมันคือเที่ยวบินที่อยู่นอกกรอบของกฎหมายและเหตุผล เวลา 11 นาฬิกา 2 นาทีประตูถูกปิดไม่มี พนักงานต้อนรับบนเครื่อง
Flaps set, ready for takeoff.
Checklist complete, runways ours.
และไม่มี การสาธิต ความปลอดภัย
Thrust set, let's go.
ให้ผู้โดยสาร
V1, rotate.
17 คนที่นั่งท่ามกลางถังน้ำมันที่ไม่ได้ยึดตรึงขณะเครื่องแท็กซี่ไปยังรันเวย์
Positive rate.
02 นักบิน ผู้ช่วยคาตาวานหยิบกะวีสปีดขึ้นมาแผ่นข้อมูลอ้างอิงสำหรับกำหนดความเร็วที่เหมาะสมในการยกตัวแต่มีพิษซ่อนอยู่ในเอกสารนี้ หลายปีก่อนความผิดพลาดจากการคัดลอกข้อมูลทำให้ตารางสมรรถนะของสายการบินปนเปื้อนตารางสำหรับน้ำหนักวิ่งขึ้น 18,500 กิโลกรัม
They begin their descent into the valley.
ซึ่งตรงกับเที่ยวบินวันนี้กลับเหมือนกับตาราง
The checklist the chain seems smooth, but in aviation,
ของเครื่องที่เบากว่ามากที่ 17,500 กิโลกรัมนั่นหมายความว่าความเร็วหมุนยกตัวที่คำนวณได้นั้นต่ำกว่าความเป็นจริง4
Flaps 30.
นอตตัวเลขเล็กน้อย แต่ในโลกการบินความคลาดเคลื่อนเล็กน้อยถูกเขียนด้วยเลือด กัปตันชาติยาดันคันเร่ง CRJ200 เร่งความเร็วไปตามรันเวย์ทุกอย่างดูปกติ แต่ลูกเรือกำลังตกอยู่ในกับดักของอคติยืนยัน พวกเขาคาดหวังการออกเดินทางตามปกติ และมองข้ามการตรวจสอบการควบคุมอย่างครบถ้วน V1 คาตาวานประกาศที่ 114 นอต Rotate ที่ 118 นอต ชาติยาดึงคันบังคับขึ้นด้วยน้ำหนักที่เบากว่าผู้โดยสารเต็มลำตามปกติการควบคุมตอบสนองไวเขาใส่แรงเชิดหัวขึ้นอย่างรุนแรงเครื่องบันทึกข้อมูลการบิน ระบุอัตราการหมุนเชิดถึง 6.5 องศาต่อวินาทีมากกว่า 2 เท่าของค่าที่แนะนำเครื่องไม่ได้เพียงแค่ยกตัวแต่มันถูกกระชากขึ้นสู่อากาศ ทันทีที่ล้อพ้นพื้นกฎของอากาศพลศาสตร์ก็หันหลังให้เพราะการเชิดเร็วเกินไป และรุนแรงเกินไปมุมปะทะของปีกเพิ่มสูงอย่างรวดเร็วกระแสอากาศไหลผ่านปีกปั่นป่วน และหลุดออกแรงยกหายไปที่ความสูงเพียง 11 ฟุตเหนือรันเวย์เครื่องเข้าสู่ภาวะ stall คาตาวานตะโกนเขากำลังเผชิญ Startle Effect ภาวะช็อกจากเหตุการณ์กระทันหัน ที่ทำให้สมองส่วนเหตุผล หยุดทำงานกัปตันชาติยาติดอยู่ในกับดักร้ายแรง ที่เขาสร้างเองแทนที่จะกดหัวเครื่องลง เพื่อเพิ่มความเร็วเขากลับดึงขึ้นต่อไปต่อสู้กับความรู้สึกว่าหัวเครื่องหนัก CRJ200 เอียงขวารุนแรงปีกขวาตกชาติยาหักคันบังคับไปซ้ายเครื่องเอียงเกือบ 94 องศาสำหรับผู้โดยสารด้านหลังโลกหมุนตะแคงแรงเหวี่ยงตรึงพวกเขาไว้กับที่นั่งขณะที่กล่องเครื่องมือ และถังน้ำมันหนักๆเคลื่อนตัวอย่างรุนแรงเพิ่มความโกลาหลคอมพิวเตอร์ของเครื่องรับรู้ถึงภัยพิบัติ และดันคันบังคับไปข้างหน้า โดยอัตโนมัติเพื่อกู้สถานการณ์
Why is there no power?
แต่ความสูงต่ำเกินไปเมื่อเห็น
N1 and fuel flow are rising, but torque is dead at zero.
พื้นดินพุ่งเข้าหาสัญชาตญาณเอาตัวรอดของชาติยาชนะระบบความปลอดภัยเขาดึงกลับสุดแรงต่อสู้กับระบบ ที่พยายามกดหัวเครื่องลงเพื่อเพิ่มความเร็ว สิ่งที่นักบินไม่รู้คือน้ำมันเครื่องและของเหลวไฮดรอลิก ในห้องโดยสารเริ่มรั่วไหลแล้ว เครื่องบินกลายเป็นระเบิดลอยฟ้า 13 วินาทีหลังยกตัวปลายปีกขวาครูดพื้นแท็กซี่เวย์เครื่องหมุน คว่ำลำตัวแตกห้องนักบินถูกฉีกขาด
What? Where's step
และกระเด็นตกลงไปในร่องน้ำขณะที่ส่วนห้องโดยสารถูกกลืน ด้วยลูกไฟขนาดมหึมา เมื่อคณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุของเนปาลเข้าตรวจสอบซากไหม้ของก้าเอเนมี พวกเขาพบภาพความเสียหาย อย่างสิ้นเชิงลำตัวหลักกลายเป็น โครงดำไม่แต่ห้องนักบินที่ไปหยุดอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ให้เบาะแสแรก
There's bump on gins!
ช่วงแรกมีการคาดการณ์ว่าอาจเกิดจากการเลื่อนของน้ำหนักและสมดุลแต่ข้อมูลจากเครื่องบันทึกการบินเผยว่าจุดศูนย์ถ่วงยังอยู่ในเกณฑ์สาเหตุที่แท้จริงลึกซึ้งและเป็นระบบมากกว่า นั้น
Speed's bleeding off, flaps to 30.
การสอบสวนพบข้อผิด พลาดจากการคัดลอกใน
Flaps 30, set.
ตาราง V-speed ที่ถูกมองข้ามมาหลายปีที่ร้ายแรงยิ่งกว่าคือข้อมูลการบินย้อนหลังของสายการบินเผยว่าการเชิดหัวรุนแรงเป็นพฤติกรรมเรื้อรังเกิดขึ้นอย่างน้อย
Sink rate's high, we're still losing it.
14 ครั้งก่อนหน้า แต่เพราะไม่มีโครงการวิเคราะห์ข้อมูลการบินสัญญาณเตือนเหล่านี้ จึงไม่เคยถูกเห็น รายงานสุดท้ายสะท้อนภาพของการทำให้ความเบี่ยงเบนกลายเป็นเรื่องปกติ สายการบินไม่มีการตรวจสอบภายในไม่มีระบบรายงานความปลอดภัย และมีวัฒนธรรมที่มองกฎระเบียบเป็นเพียงคำแนะนำกัปตันชากยาในฐานะหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบที่ปล่อยให้มาตรฐานตกต่ำท้ายที่สุดไม่ใช่ความขัดข้องทางกลไกที่ทำให้เครื่องตก แต่เป็นการล่มสลายของวินัยทางวิชาชีพโดยสิ้นเชิง ซากของ 9 NME ยังคงเป็นเครื่องเตือนใจที่ขอบรันเวย์กาฐมาณฑุอนุสรณ์แห่งอันตรายของความประมาทหลังเหตุการณ์สำนักงานการบินพลเรือนแห่งเนปาลเพิกถอนใบอนุญาตดำเนินงานของสายการบินซาร่าปิดฉากประวัติศาสตร์อันปั่นป่วนของบริษัท โศกนาฏกรรมครั้งนี้คือบทเรียนอันโหดร้ายสำหรับอุตสาหกรรมการบินทั่วโลกความปลอดภัยไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่คือการเดินทางอย่างต่อเนื่องเมื่อสายการบินหยุดตรวจสอบตนเองเมื่อเพิกเฉยต่อข้อมูล และเมื่อให้ความสำคัญกับการลดต้นทุนมากกว่ากฎหมายหายนะย่อมเป็นผลลัพธ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ 18 ชีวิตสูญเสียไปเพราะความผิดพลาดจากการคัดลอกเพียงครั้งเดียว และวัฒนธรรมองค์กรที่ลืมวิธีการบินตามหลักการทุกวันนี้เหตุการณ์ของสายการบินซาร่าถูกนำไปสอนนักบินรุ่นใหม่ในฐานะคำเตือนเกี่ยวกับ Startle Effect และต้นทุนร้ายแรงของการบังคับเครื่องอย่างรุนแรง ท้องฟ้าเป็นครูที่โหดมันให้บททดสอบก่อนแล้ว จึงให้บทเรียน และสำหรับเที่ยวบิน 9 NME บทเรียนนั้นมาช้าไป 13 วินาที